โอ้
<laughs> เราเป็นเจ้ากันแล้วเห็นปะ
กลัวจะเป็นเจ้าเจี้ยว
<laughs>
เดี๋ยวขี้กาขึ้นหัวอีกยุ่งเลย
ไอ้ เราเป็นของเราเองจะเป็นอะไรไม่ขึ้นหรอก
เออ
เราเป็นเฉพาะของเราเองอะ ในสี่ห้าคนเราไม่ได้ไปเป็นที่เมืองไหนอะ เมืองก็เมืองของเราเองอะ อยู่ในห้องเราเองอะไม
อ๋อ่
เป็นไร
เป็นไงสบายดีปะล่ะ
ก็77แล้วมัน มันต้องสองมันแหละ <laughs> 77แล้วก็รู้สึกว่าจะ ค่อนข้างจะทรมานแต่ก็ต้อง พยายามมีความสุขกับการทรมานเราจะได้ไม่ทุกข์มาก อืม
ขนาด77แล้วก็ยังแข็งแรงอยู่เลย
อ้าวอย่างนี้ยังแข็งหรือ
แข็งแต่แรงไม่ค่อยมี
<laughs> อ๋ออย่างนี้ยังอย่างพี่นายนี่ยังถือว่าดีหรือ
อย่างดีบางคนนี่กระดอกกระเดี้ย เมีย เมียไอ้น้อยอ่ะ
เออ
ยิ่งกว่าคนแก่อีกนั่นน่ะ
อ๋อ
หรือมันกินเหล้าจัดก็ไม่รู้
อ๋อตอนหลังมันมากินเหล้าหรือทีแรกมันไม่ได้กินไม่ใช่หรือ
มันกินเหล้าจัดแต่ก่อนเนี้ย
อ๋อแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้กินแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันก็ยังกินอยู่
อืมเอ๊ะทีแรกเรานึกว่ามัน ทีแรกนึกว่ากินเฉพาะผัวมันเมียมันไม่ได้กิน้
โอ ยกินแข่งกันเลยทั้งผัวทั้งเมีย
อ๋อ ผัวแก้วเมียขวดเลยใช่ไหม
เออก็เดี๋ยวนี้ก็กินคู่กับลูกเขยนะ
อ๋อ ไปกินคู่กับลูกเขยเดี๋ยวลูกเขยมันก็ลามปามเอาหรอก
แม่นะลูกเขยเขาดี
อืม ก็ให้ดีตลอดไป แต่บางที
อืม
ไม่รู้จักที่สูงที่ต่ำก็มีคนบางคนส่วนใหญ่
โอ้ไม่ใช่โอ้
อืม เป็นอย่างนั้น ชีวิต
อืม
ชีวิตก็อย่างเงี้ยเนาะ
ก็อย่างนี้เนี่ยก็ยังดีดีกว่าแต่ก่อนไงใช่ไหมนะ
อืมใช่ใช่แต่พูดถึงเรื่องการกินนี่ไม่มีปัญหาเลยเรื่องนอนไม่มีปัญหา เรื่อง
กับพี่ไหนเอาสบายจัดไงว่าง
เออใช่
มันก็เลยฟุ้งซ่าน
อืม
อย่างพวกหนูนี่ทำงานกันตลอดไง
พี่ก็เปิดแอร์24 ชั่วโมง
นั่นล่ะ
แล้วก็
สบายขนาดนี้ยังจะเอาไงอีก
จะเอาไงนะ ไม่ต้องไอ้เรื่อง
คิดถึงสมัยก่อนดิ
โอ้โหตากแดดตากนาย
เออ
ชดเชยกันเนาะชดเชยกัน
อันนี้ลูกเขาเลี้ยงดีแล้วพูดถึงอ่ะ
อืมต้อง เดี๋ยว เดี๋ยว กลางเดือนหน้าก็ต้องไป ส่องกล้องอีก ส่องกล้องเข้าไปในบอก
ดูอะไรอ่ะ
นิ้วยังออกจาก ถุงน้ำดียังเอาออกไม่หมดโอ้ย
อืม
อีตอนนั้นก็ไม่เอาออกให้หมดนะ
เออมาขยักขย่อนอยู่ได้เจ็บหลายรอบ
เออ เออหลายรอบอีกรอบนี้อาจจะอยู่หรือไม่อยู่ก็เท่ากันแต่ก็ไม่เป็นไร
เออไม่เป็นไรละ
เพราะว่ากำไรแล้วอ่ะ
แข็งแรง
เฮ้ยแต่
อยากไปหาก็ไปไม่ถูกแล้วก็หยุดแป๊บเดียวเอง
เออใช่
ซักผ้าก็ครึ่งวันสิแหละกว่าจะเสร็จก็ซักผ้าทำ
เออใช่ใช่ ใช่ไม่เป็นไรเราคุยกันได้ก็อย่างนี้ก็ดีแล้วไม่ต้อง
อืม
อย่าไปยึดติดมีความ
หนูก็ยังบอกเลี้ยงอยู่ว่าเอ้ยเราไม่ได้ไปหาพี่มึงเลยอายุมากเลยไม่ไปหากันตอนเป็นๆเดี๋ยว
โอ้ไม่เป็นไร
ตอน
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว ถึงตายถึงตายก็ไม่ต้องไปแค่ส่งไลน์ไปบอกว่าเสียใจนะที่ตายซะได้ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยพอแล้ว
โอ้ยยังนะอยู่อีกนาน
<laughs> เพราะว่าไม่ต้องเสียค่ารถค่าอะไร
เหลืออยู่คนเดียวแหละ
อืมก็ ตอนนี้ ในรูปเรา ทั้งหมดในรูปเราเป็นเจ้ากันหกคนเหลือสามคนเนี่ยเนาะ
อ๋อ เออก็เหลือแค่นี้แหละ
<laughs> เหลือสามคนก็ยังนึกว่าก็โลกนี้อนิจจังเราก็ต้องรู้กันไป
อืม
ได้คุยกันขนาดนี้ก็ดีแต่
เลี้ยงผัวก็ทำงานไม่ค่อยได้เลย
เออ เป็นไปตามวาระเวลาตามสังขารตามร่างกายอย่างนั้นใช่ไหม
เหมือนแต่ก่อนเขาทำงานหนักอะพี่
เออ ชีวิตเนาะชีวิต
เออตาก็มองไม่ค่อยเห็นข้างแล้วนะเหมือนกัน
อื ม ก็โรยรา
อืม
ของพี่ก็เห็นข้างเดียวแล้ว
เดี๋ยว
แต่ก็ไม่เป็นไร มันยังไงก็ยังเห็นอยู่กัน
ก็พี่ไหนไม่ต้องไอ้นี่เพราะว่าพี่ไหนไม่ได้ทำงานอะไรลูกเลี้ยงสบาย
เออ
ไม่ต้องดิ้นรนมากมายแล้ว
อืมไม่มีอะไรที่จะดิ้นรนแล้ว
เออ เสียงพวกหนูก็ยังต้องดิ้นรนกันอยู่ไง
อืม
หนูก็สบายแล้วไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่แล้ว
อืม อืม ไม่เหมือนเมื่อก่อนก็หมดเวรหนูก็หมดเวรมา
เออสบายแกเลี้ยงดี
อืมอืม ก็ดีแล้วสำเริงก็ยังไปทำงานตามปกติใช่ไหม
ทำงานตามปกติอะไรก็งานมันไม่หนักแล้วแค่ ดูแลบอสมีบอสอยู่สามคน
เออดีแล้ว
ล้างห้องน้ำหากาแฟหาข้าวให้กินแค่นั้นเนี่ย
เออก็ดีแล้วก็ถือว่า
อืม
ทำไปทำไปทำไป
ทิ้งเขาก็ให้ทิ้งให้ติปทิ้ง500 1,000ให้เลยเนี่ย
เออ เออก็ดีเงินเดือนต่างหาก
อืม เดือนสองไอเดือนละ12,000
โอ้ก็ยังดีแล้วดีแล้วดีแล้ว แล้วยังได้หยุดวันอาทิตย์อีก
อืม ดีกว่าไปทำโอ้โห สมัยก่อนนี้สุดๆ
อืม ไม่เป็นไร ชีวิตมาถึงวันไป
แต่เงินหนูก็ ฝากเดือนละหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท
เออก็ถือว่าหนูก็ดี หนูมีความเออก็ดีช่วยกัน
ว่า เดี๋ยวเก็บอีกสักหน่อยเดี๋ยวซื้อ
เป็น
รถสักคันไปไหนก็ได้ไปได้
อื ม ก็มีเป้าหมายจะซื้อรถอะไรดีเนี่ย
แกอยากได้รถปิกอัพมือสองไม่ต้องแพงมากอะไรเงี้ยสักแสนกว่าอะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยเดี๋ยวนี้มือหนึ่งก็ไม่แพงเท่าไหร่
เขาไม่อยากผ่อนไงเขาอยากซื้อเงินสดเลย
เออ เงินสดก็ซื้อได้ถึงมือหนึ่งก็ซื้อเงินสดได้
ก็ยังไม่รู้ดูก่อนปีหน้านั่นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องรีบร้อน
อืม
เรื่องเสียเงินนี่ไม่ต้องรีบร้อน
แกก็วิ่งวินก็ได้วันละ800วันละ1,000 กว่าบาท
อ๋อก็ถือว่าดีถือว่าดี อืมอืมอืม
ก็ใช้เงินเขาแหละเงินหนูก็เก็บกัน
เออ เออเออก็ดีแล้วปรองดองกันดี เขา
อืม
เขาปีอะไรนะหรือ
สะ60เท่าไหร่แล้วหนูก็ลืม60 65 66หรือมั้ง
หกสิบห้า
ประมาณ 65 66เนี่ย
65 66หก ถ้า66ก็เป็นปีชวดถ้า65ก็ปีฉลู อืมปีชวดก็ปีหนู เลิกนี่ ตัวจริงนี่เกิด04ปีฉลูไม่ใช่เหรอ
อืม
ฉลูกับฉลูก็อยู่กันอย่างเป็นเพื่อน
แต่ก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยนะตั้งแต่อยู่กันนะ
ก็คุยกันรู้เรื่องไง
อืมเขาทำงานหนูก็กลับมาก็ทำงานบ้านงานอะไรเรียบร้อยแกมาแกก็ซื้อของซื้ออะไรมาให้กิน
อืม อืม เราก็ถามไถ่เขาจะกินอะไรยังไงก็ถามกันจะได้ทำให้ก่อน
แล้วแต่เราเลยทำอะไรเขากินได้หมด
เออก็เหมือน รู้สึกจะเหมือน พี่ไหนก็กินได้หมดเหมือนกันมีอะไร ก็กินได้ทุกเรื่อง
อืม ไม่เรื่องมาก
เออแต่เมื่อก่อนนี้อาจจะเรื่องมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่เรื่องมากแล้ว
อ๋อ
เป็นคนเลือก
เงินก็ไม่ต้องขอเขาใส่กระเป๋าให้เลย
อืมก็ดีแล้ว ก็นับว่าเป็น มงคลล้ำเลยทีเดียว
ก็เนี่ยมาอยู่ด้วยกันก็ฝากตังค์ได้เป็นแสนแล้วอะ
ได้2 ปีแล้วใช่ไหม
ยังไม่ถึง2 ปี
ปีเศษนะ
สงกรานต์เนี่ยถึงจะ2 ปี
เออก็ถือว่ายังดีอยู่ อืม ก็นับว่าดีเออก็คุยกันรู้เรื่อง
แต่ พี่น้องเขาก็ดีพ่อแม่พี่น้องเขานะ
อืมเขาก็คุยกันรู้เรื่องก็ต้อนรับเราดีใช่ไหมเราไป
ดี
อืม เป็นพูดภาษาเหมือนพวกเราไหมสำเนียง
ออกเนอๆคล้ายๆสุพรรณน่ะ
เนอะ เออนั่นแหละก็การจนบุรีก็ออกเหนือนิดๆเออธรรมดา
เนอหน่อยๆเออ
แต่ไม่เป็นไร ก็ประเทศไทยมีตั้งหลายภาค คนที่พูด
<laughs>
ไทยภาษากลาง ชัดที่สุดก็คนกรุงเทพคนแถวนนทบุรีแถว ฉะเชิงเทรา แถว สมุทรปราการ พวกเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็แถว นครปฐมนี่ก็เริ่มเพี้ยนนิดๆมาเรื่อยๆถึงสุพรรณก็เพี้ยน
ออกเหนือเหนือแล้วนครปฐมก็
ใช่ ใช่แต่ถ้าคนกรุงเทพคนนนทบุรีอยุธยานี่อ่างทองนี่ก็ยังเรียกว่าโดยมากจะชัด เพราะพวกนี้เป็น กรุงเทพแล้วก็เป็นปริมณฑล ก็มาทาง แถวปทุมธานีนี่พูดจาชัดเจน รอบแต่ถ้าออกไปทาง โคลงโคราชนครสวรรค์นี่ก็เริ่มเพี้ยนอย่างพวกเรานี่ก็เขาฟังกันเพี้ยนแต่เราพูดเรานึก
เขาก็ว่าเราเหน่อนะแต่เราไม่รู้หรอกว่าเหน่อไม่เหน่อ
เออเราก็ว่าเราก็นึกว่าเราผู้ดีเปียบเลย <laughs> แต่ก็ไม่เขาฟังเราก็ยังเหนื่อย
เออ โอ้โหลูกหลานเยอะเลยนะตอนเนี้ย
แต่ ลูกหลานตาวินัยไง
อืม
ตาวินัยก็มีหลาน10 คน
โอ้โห
หลาน10 คนตอน เฟิร์สเขาก็ ทำงาน ทำงานก็รู้สึกมีหน้ามีตาก็เฉลี่ยเดือนหนึ่งก็แสนบวกลบ ทางคอมมิชชั่นด้วย เอ๊ะเขาก็ทำก็ได้ดี ส่วนพิมพ์ก็ทำธนาคารOUB Bank เป็น City Bank เก่าอ่ะก็เดือนเฮ้ยเขาคงได้ดีมั้งเพราะว่าเขาทำงานได้สองปีเศษนี่เขาผ่อนบ้านผ่อนอะไรแล้วอ่ะซื้อรถแล้วอ่ะ
อ๋อ นั่นน่ะเขาเก่งกันน่ะลูกหลานเก่งทุกคนเลย
ต้อง สงสัยเขา แล้วก็มา ฟิล์มตอนนี้ก็มา เริ่มมาดีขึ้นเพราะมาช้าก่อนเพราะมัวไปทะเลทลายผิดพลาดในการดำเนินชีวิต สำเริงสำราญ
อืม
คนเรามันก็พลาดได้เนาะ
ก็เราก็ลงล้มลุกคลุกคลานมากี่รอบละ
เออใช่ใช่ เสร็จแล้วก็มาตอนนี้ ก็มา น้องป่านก็เรียน ก็เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะจบหัวเฉียวภาษาจีน ก็สงสัยถ้า ภาษาจีนเก่งก็น่าจะทำงานได้ดิบได้ดี
ก็ดีแล้ว
แล้ว เออ
เห็นดูลูกหลาน
ครับ
ได้ดีกันทุกคน
แล้วก็
น่าชื่นใจแล้ว
อาร์ตนี่ก็เป็นปลัดอบต ทับกฤชแล้วอะ
กลับมาอยู่นครสวรรค์ได้ไง
ใช่ทับกฤช ทับกฤช
อืม
ทีแรกก็ไปอยู่บางเสาธง ก็หน้าที่การงานก็ดีขึ้นน่ะ
ไปเอาตำแหน่งไง
และ ครับไปเอาตำแหน่งเป็นปลัด ตำบลทับกฤช แล้วก็
ก็ดีแล้ว
สามีเขาก็เป็นผู้จัดการ
อืม
กะทิชาวเกาะ สาขานครสวรรค์ ก็ถือว่า
ได้ดีกันทุกคนเลยลูกหลาน
ใช้ได้ ครับก็น่าจะ
สบายแล้วพี่นายอ่ะ
เออ
ไม่ต้องไปเครียดพี่นายอ่ะ
เออ
ไม่มีอะไรทำเนี่ยมันก็เลยฟุ้งซ่าน
เออ ก็จะออกไปไหนไปไหนเขาก็ห้ามไม่ให้ไป
หงุดหงิด เคยไปไหนที่มาไหนเองได้ไงคราวนี้ไปไหนเขาก็ว่า
เออ จะให้ไปเดินหาตังค์อย่างเก่าเขาก็ไม่ให้ไปแล้วอ่ะ
เห็นไหมล่ะ โอ้ยแก่แล้วจะไปทำไมดิ้นรน
อืม ตอนนี้เอเขาก็เป็นบริษัท บริษัท ทำ บริษัทขายเครื่องผลิตน้ำโอโซนแทนสารเคมี ซักล้างแทนสารเคมีชดเชยตอนนี้เขาก็เริ่มกำลังรุ่งเรืองอยู่
เออ เออหนูเห็นในโพสต์อยู่ใน
ก็เริ่มขึ้น เออ
นั่นอยู่
กำลังกำลัง กำลังก้าวหน้ากำลังเติบโตโอเขาก็รู้สึก
ก็ดีแล้วเออล่ำซำกันทุกคนละ
รู้ตัว อาจเป็นปลัดโอ๊ตก็เป็นผู้จัดการบริษัทสเต็มเซลล์เวลานี้ ที่อยู่กับโอ๊ตทุกวันนี้ก็อยู่กับโอ๊ตอะ
อืม
เขาก็โอ้โหกินเหลือเฟือ
ใช่
เรื่องกินเรื่อง
แต่ลำบากมาเยอะแล้ว
กิน อืมกินเหลือเฟือเออ
อยู่สบายแล้วมั้งดิ
เสร็จแล้วก็อุ๋ยก็เป็น รับเป็นเจ้าหน้าที่รับโทรศัพท์ประจำบริษัท ที่โอ๊ตทำงานเป็นผู้จัดการอยู่
อ่าโอเปอเรเตอร์
เออใช่โอเปอเรโอ้โหแล้วทันสมัยเนี่ยน้องพี่เนี่ยรู้จักโอเปอเรเตอร์พี่วินัยยังพูดไม่ค่อยเป็นเลยโอเปอเรเตอร์
แต่ก่อนหนู ไอ ทำอยู่ที่อพาร์ตเมนต์บางทีโอเปอเรเตอร์ไม่ว่างหนูก็รับให้
เออดีจังเลย เลยก็เลยอยู่ประจำตอนนี้เขาก็ ส่วนหลานก็ตอนนี้ หลานสาวคนที่ห้าก็ไปเรียนอยู่แคนาดาทีแรกก็บอกว่าเอ้ย แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้วไปอยู่แคนาดา พอไปจริงๆก็ ร้อง มาบอกกับตาบอกเนี่ยร้องไห้อยากกลับบ้านตาบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็บอกเขาวหลัง จ้างให้กลับมันก็ไม่อยากกลับพอเดี๋ยวนี้จ้างให้กลับไม่อยากกลับแล้วว่า มี
อ่า
มี มีคู่ใจแล้วอะมีคู่ใจ
เดี๋ยว
<laughs> มีคู่ใจแล้วเออฝ่ายชายเขาก็รักดูแลดี แล้วก็ผู้หญิงคนไทยเป็นคนอ่อนน้อมด้วยอะเขาก็เลยชอบไง เรียบร้อย
อืม
รู้สึกการบ้านการเรือนนี่ผู้หญิงไทยนี่หนึ่งอยู่แล้ว
เห็นลูกสาว เลี้ยงอ่ะไอคนโตมันก็แฟนฝรั่งอยู่นะ
เออ
แต่ไม่ค่อยเห็นส่งให้พ่อให้แม่ว่ะ
เออทำไมไม่ไปเจอฝรั่งที่
วัยรุ่นอ่ะฝรั่งวัยรุ่นเขาก็มีบริษัทของตัวเองอ่ะ
วัย วัยรุ่นนี่หรือว่า ก็ไม่รู้นะยมพ่อพี่นายก็ไม่รู้จะวิจารณ์ก็ยังไง
แต่เขาก็พา เวลาลาพักร้อนเขาก็พาเมียเขาไปญี่ปุ่นไป นู่นไปนี่หนูก็ยังบอก
อย่างนั้น
เอาแกลำบากแกก็ไม่บอกลูกมั้งแล้วให้ช่วยสักเท่านั้นเท่านี้บอกโอ้ย
น่าจะเง เออทำไมไม่บอกวะนะ
ไม่อยากไป รบกวนเขา
ถ้าอย่างนั้นก็ลำบากใจตาย
เออหนูก็บอกว่า มีอันไหนให้เขาช่วยได้ก็ต้องให้เขาช่วยมั่งเราก็ไม่ไหวแล้วแก่แล้วเออ
เออมันก็ต้องบอกมันอยู่ที่เราบอกเออ เราก็ช่วยเขามาเยอะ แต่
หนูก็
แต่พี่นายนี่
ไม่มีจะช่วยแล้ว
พี่นายนี่ปาก
เราก็ต้องหากินของเรามั่งแล้วอะ
พี่นายนี่ปากเปราะเป็นอะไรเนี่ยบอกคนโน้นบอกคนนี้อย่างนี้ด้วยละมั้งเป็นเพราะว่าเราปากเปราะเราต้องบอกด้วย ใช่ไหม
นั่นแหละเออว่าเออไอ้หนูช่วยแม่สักเดือนละเท่านั้นเท่านี้ไม่ต้องให้เยอะหรอก
แล้วเราต้องสอนลูก
หนูก็บอกลูกหนูไอ้ เมย์กับมินน่ะบอกไม่ต้องมาให้แม่เยอะแล้วให้กินสัก เดือนละ400-500แล้วแต่ จะให้ไม่ได้ว่ารบกวนอะไรมีก็ให้ไม่มีก็ไม่เป็นไรหนูว่าอย่างนี้แหละ
เออ เออ เห็น
แต่ว่าทำบุญกับพ่อกับแม่มั่งหนูก็ว่าอย่างนี้เลยเนาะ
ไอ้ ลูกชายตอนนี้มีหลานแล้วนี่
โอ้กำลังน่ารักเลย
เออรู้สึกว่าเมียเขาก็ได้ดิบได้ดีฝ่ายเมียเขาก็รู้สึกเป็นคนที่มีฐานะนี่ใช่ไหม
ใช่คนรวยเป็นเจ้าของ
อืมรู้เลย คนรวย
อพาร์ตเมนต์แถวนนทบุรีอ่ะ
เออ เออแล้วก็
แล้วก็พ่อเขาก็เป็นทนายความมีบริษัทของเขาเอง
เขา เอออย่างนี้เขาลูกสาวเขาชอบเขาก็ต้องชอบไปก็ลูกสาวและลูกเราก็นิสัยดีด้วย
ทีแรกเขาก็ไม่ชอบแล้ว
เออ
ว่าไม่มีเงินน่ะเขาบอกลูกสาวเขาอ่ะ
เออ
เขามาขอทีไงเป็นล้านนั่น
เออ ตอนนี้ลูกสาวชอบ
เขามาเร่งให้หนูไปแต่งไง
อืม
อยากได้หลาน
แต่ถ้ามีลูกมีเต้าด้วยกันซะแล้วมันก็ไม่ไปก็เหมือนอย่างกับพี่นายแน่เมื่อก่อนนี้เขาไม่ชอบเดี๋ยวนี้เหนือกับเขาแล้ว ทุกอย่าง
อืม
ลูกเต้าดีดีทุก
ก็นั่นแหละนึกถึงสมัยก่อนที่เขาดูถูกกันเนาะ
อืมแต่ว่าพี่นายเป็นคนบากบั่นดูแลครอบครัวไม่ให้เกี่ยวไปรบกวนฝ่ายเขาเลย
อืม
เป็นอย่างนั้น ก็นับว่าดี เป็นมงคลแล้ว
เป็นไงพี่ตีแข็งแรงดีไหมล่ะ
ก็กระป้องกระแป้งไม่ค่อยดีแล้วก็72แล้วอะเก๊
อืม
เป็นเพราะแก่ขึ้นเป็นอย่างนี้ทุกคนนะเป็นคน ร่างกายทรุดโทรมเป็นโน่นเป็นนี่เป็นป่วยเป็นอะไรกันเนาะ ธรรมดาเนาะ
เป็นหนูก็เป็นขาเพิ่งหายเนี่ยอยู่ๆเป็นเส้นพลิกอ่ะ
อืมเดี๋ยวนี้เดินไม่ปกติเท่าไหร่ใช่ไหม
ปกติแล้ว
เออปกติพยายามบริหารร่างกายแล้วก็พยายามอย่าให้น้ำหนักขึ้น อย่าอยู่นิ่งเฉย
ก็
เดินได้แล้วก็จะดีเออ
ดูแลตัวเอง
น้ำหนัก
แล้วตอนนี้อยู่คนเดียวอ่ะ
อืม ดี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 
อยู่บ้านคนเดียว
ก็ค่ำเขาถึงจะกลับนนใช่ไหม
แกไปการไปขับรถอ้อย2 เดือน
โอ้
มาทิ้งเขาก็ให้มา4-5 หมื่นได้มา
แต่เราก็ติดต่อคุยกันทางไลน์ตลอดทุกวันใช่ไหม
โอ้เช้ากลางวันเย็น
สามเวลาใช่ไหมก่อนอาหารหลังอาหารคุย
แต่แกดีแกไม่เจ้าชู้แล้วก็
ดีแล้ว
ทำตั้งงาน
เออดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
แบบ
คนเขาสว่าง
สมัยก่อนเขาลำบากมาเยอะไงพี่
อืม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 
บอกรองเท้ายังไม่มีใส่เลยสมัยก่อนเขาอะ
เออใช่ใช่ ก็ดีละดีละ คนเราต้องถ้าคนลำบากก่อนแล้วจะมีความเข้มแข็ง
นั่นแหละ
จะมีความเข้มแข็งมีความแข็งแกร่งเหมือนอย่างกับลูกพี่นายนี่ก็ที่ได้ดิบได้ดีก็เป็นเพราะว่าดูพื้นฐานมาจากความ ยากจนแต่จะมาเสียตอนหลานหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะหลานนี่มาแล้วจังหวะสบายอ่ะ
ลำบากอะเนาะ ใช่
แล้วก็อย่างโอเนี่ยก็รู้สึกว่าจะดูแลลูกอย่างดีเกินก็มีลูกสาวลูกชายนี่รู้สึกจะไม่ค่อย แตะให้ลำบากเลยก็จะเขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่เป็นเอาแต่ก็เตือนเขาได้แต่เตือนบอกเขาอย่าไปยุ่งเขามากใช่ไหม
บอกเขามากก็ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะบางทีเราบอกเขารำคาญอีก
ใช่ใช่โอเค ตอนนี้ทักทายกันแค่นี้นะ
จ้า
ครับสวัสดีน้อง
จ้าสวัสดีจ้า